Fucking shit อาวุธกูพังหมดแล้ว
ข้างล่างมีที่ซ่อมอยู่
เอ้ยเอานี่มา Fuck you fuck you
เล่นกับเพื่อน
ให้กับคอม
ที่เราฆ่าอยู่ในใช่คอม
ไหนที่ซ่อมวะ
ที่ซ่อมอยู่อยู่ข้างล่าง มันอยู่ตรงห้อง jump scare เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ ไม่มีอะไรเราก็ใช้หมัดเลย
เย่
ไม่อยู่ดีก็ spawn ทางลง
เจอเคนละ เนี่ย There's something.
อือฮึ something
เพื่อน
อะไรนะ
ชกเลย
โชค
ชกเลยเหรอ
อืม
เห็นวิ่งได้รอบเดียว หน้ามืดเลยมันจะวิ่งได้
เอือ
Freaking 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 freaking
เออมันเนตบัตร
หักหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่
นี่นี่นี่นะป้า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  ต่อยทัก
โอ้โหอาวุธกูพังแล้วนี่หว่า เออ ทำไมมันพัง
ห้าร้อยบาท
ง่ายจังเลยแต่ละอย่าง
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท เจ Jesus Christ
โอ้โหทำไมมันมาเพิ่มสองตัว
Fuck you Fuck you Fuck you โอ้ อีเวน
โอ้ยพังพังพัง แม็ก infected
พังหมดแล้ว โอ้แหว
โอ้ย
Have no stamina. Better stick.
ดื่มดื่มดื่ม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่ตายแล้วทีวะเฮ้ย ทุบจนของหมดตัวแล้ว <laughs> แม่งแช่อะไรอะ
ไม้โง่
<laughs> ไม้ damage สามสิบไปแล้ว
ๆเออ แตกอะ
นี่แหละ เวลาหนัง survival มันก็เป็นอย่างนี้แหละ อะไรวะเฮ้ย
อ่าฉันเห็น ฉันเห็นห้องซ่อมแล้ว
ไหน
เดินไปหน่อยนึง
โอ้โหอันนี้แต่อันนี้ไม่น่าใช่ห้องซ่อมนะ
โอ้
Clear the corridor.
shit
Just be bloody careful. There's a shitload of fuckers in there, and I ain't opening the next door until you kill all of them.
Fuck them. Fuck infected. นี่ต่อยต่อย
Was me the word there.
ต้องอัพลด stamina ใช้ one hand ละ
เข้าไง
จุดพักกินน้ำ
โอ้ย
สดชื่น
นี่ไงซ่อม
โอ้โหต้องการมากๆเลย โอ้โห แม่งซ่อมเป็นพันเลยว่ะเพื่อน
อืม ซื้อใหม่นะ Listen carefully. จะให้เราไปไหนล่ะ
อ๋อได้ละ ถ้าเราเข้ามา ทุบกระบาลพวกมันยังไงล่ะ โอ้โห
ทักไลฟ์
ใช่เหรอวะ อาวุธมาแล้วเอาโอ้ย
โอ้โหดูดูมันบริดได้ไงอย่างโหด
หยุด
ปิ้นมาปาล์ม
ไหน มอลทอฟอย่างนั้นเหรอ เราก็ไม่ต้องไป
เพิ่งเจอแรกนะ เพิ่งเจอครั้งแรกนะ
<laughs> เราเล่นไม่รู้เรื่อง <laughs> ระบบล็อกเกมนี้มันแบบแปลกๆมั้ง
มันจะขยับตามขยับ Fucking shit fucking ไอ้ไง ก็กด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 คอม จอฟ้า
จะกดคอมได้ไงวะ อ๋อ รีบูตโดยการเอามือไปแตะ ชอบจริงเลย
ไมค์เดวิส ใช้เสร็จซ่อมต่อ
ไหนไปไหน What are you waiting for? Go get it. ฮะ มึงอะไรเมื่อกี้มึงเสกเหรอ
ฮะเจ๊ก
มึงเสกให้ประตูเปิดเหรอ
วิ่งชนประตู โอ้ holy shit let's fury now fury now
อยากได้ฟูรี่บ้างอ่ะ
อ่า fuck อัพไว้อันหนึ่งอ่ะกูอัพไว้อันหนึ่งเอง แต่มันก็ไวอยู่นะ
โอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ยฮะมึงเรสอะไรมา
เนี่ยที่อย่างเงี้ยเวลขึ้น
ขึ้นไวดีมึงใช้ฟูรี่เนาะ
จำได้แล้ว รถคันนี้
รถของเราในอนาคตยังไงล่ะที่แม่งขับยากมากๆอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
มีกี่ chapter วะเนี่ย
โอ้โห
กูยังโหลดไม่เสร็จเลย
มันรีบวิ่งจัดเลย โอ้แม็ก
อืม
รีบรีบโหลดให้เสร็จทีดิ วิ่งมาอย่างยูเซนโวลเออตัว
เออ
ทำอะไรอ่ะ มาฟูลี่เต็มทั้งแบบทั้งขั้น มันไม่มีแบบ refund บ้างเหรอวะ
อืม รีได้นะ
ทำไงอ่ะนี่ไง
ไปกดไปกด new สร้างตัวละครใหม่แล้วเริ่ม เริ่ม chapter เตอร์ท้ายๆท้ายๆที่เราเล่นถึง
อ๋อ น่าจะมี ทุกอย่างให้อยู่แล้ว
เออ
น่าจะตายกันบนรถซะก่อนนะสิ
Lead the vehicle มันอ่านว่าอะไร
Vehicle
วิวิลลี่
เออ
วิลลี่วิลลี่เหรอ
Vehicle V
วีวี
<laughs> อะไรของมึง
วีวี vehicle
We're safe here for now, but there's still a lot of good job.
B
Okay.
เย่ไดมอนด์
We heard somebody on the radio talk.
ช็อปมอดว่ะปาล์ม
ก่อนอื่นเลยมึงจะ
ใส่ปลา
ทำภารกิจเสริมไหมเนี่ย
คริกเก็ตเซิร์มอย่างเงี้ยนะ
เราเปลี่ยนได้ปะโอ้โหยังเปลี่ยนไม่ได้
โอ้โ
คือต้องเล่นเรื่อยๆยาวๆ
ห
คือถ้ามึงไปรับก็คือต้องเล่นยาวๆ เพราะมันเป็น killing time ไงตอนแรกอะ
เหมือนกัน
เราได้อะไรมาบ้างนะ โอ้เงินกูจะหมดแล้ววะ
เอ้ย
I heard this skirt.
ไปร้านซื้อของกัน โครบาห้าพัน ตอบ
ร้อยหกสิบ
น่าใช้อยู่นะ
อืม
โคบาทองเลยอ่ะ มันคงแพง เวลา ลาอัพมันคงแพงมาก
<laughs> เป็นอะไรเนี่ย
ๆกูกำลังวิเคราะห์อยู่
Infect.
อัปเกรดเดี๋ยว
Nut and Bolt นี่คืออะไรวะ Heavy Bolt Struck a Club อ๋อ ไอไฟฟ้าปะ
หลับ ตังหมดเลย
เก็บ ตังกู เรามีที่ไหนกว่า เราไม่มี quest เสริมเลยเหรอ Get the insulin to insulin can food enemy kill waypoint destination destination
กูจำได้ทำไม
จำได้แล้วว่าอ๋อ แบบ slow นะ
อืม ตรงนี้ด้วยต้องสโลว์ ไม่งั้นชน ขนาดสโลว์ยังชนเลยเวน ชิต ชิต
โอ้ โอ้โห มันใช้ ซี พี ยู ไปห้าสิบ จี พี ยู อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ไลฟ์แค่ live stream ก็ก็แทบจะบ้าแล้วนะ
ข้างในมีส่ง
ฮะ
เฮ้ยมันมีของรับได้นี่หว่า
เนี่ยคนเนี้ย คนเนี้ยเขาให้คนเนี้ย
ใช่เลย
คนเนี้ยเขาให้ machete เว้ย แต่ว่ากูเคยรับมาแล้วแต่มันไม่มี quest ขึ้นนะดิ ผู้หญิงคนเนี้ย
It's a jumbo jet, not a needle in a haystack.
เราจะเจอ brother แล้วเนี่ยตัวนี้
พาก็ไปกินข้าว
หืม
เดี๋ยวจะไปกินข้าวแป๊บนึง
ได้ เราทำภารกิจแป๊บหนึ่งให้เสร็จก่อน ไม่ใช่ว่าเราต้องสร้างไอ้นี่แล้วเหรอวะ
นั่นมันไซด์เควส